สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีครับ
วันนี้น้องโก๊ะกับพี่แอมจะมาประกอบรถใบพัดกันนะคะ
ใช่แล้ว
นี่มาเป็นชุดคิดแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆนี่อันนี้เป็นของพี่แอมนะคะ
ใช่แล้วครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นของน้องโก๊ะนะเพื่อนๆ เป็นแบบนี้เลย
ใช่ เดี๋ยวเราจะมาประกอบทีละชุดนะคะเพื่อนๆ
ใช่แล้ว
เริ่มจากของใครก่อนดี
ของน้องโก๊ะครับพี่แอม
ของน้องโก๊ะก่อนเนาะ
มาแกะกันเลย
เลย
ชืบอุ๊ย
ชิ้นส่วนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยน้องโก๊ะ
นี
นี่
่
คู่มือมาให้ นี่เพื่อนๆในชุดอุปกรณ์ก็จะมีคู่มือมาให้นะคะ นี่ประกอบออกมาเสร็จหน้าตาก็ประมาณนี้นะคะ
แบบนี้เลยนะเพื่อนๆ
แล้วก็มีวิธีทำนะคะเพื่อนๆ นี่แล้วก็มีอะไรครับ
นี่แล้วก็จะมีน็อตสกรู
น็อตสกร
ู
นี่ชุดล้อแล้วก็มอเตอร์
ใช่แล้วก็ลังทาน
รางถ่านอันนี้ตัวยึด
แล้วก็ ตัวยึดแล้วก็ใบพัด
แล้วก็ ใช่แล้วของน้องโก๊ะก็มีนิดเดียวนะคะเพื่อนๆ
ใช่
โอเคเพื่อนๆ เราทำความเข้าใจกับคู่มือเสร็จแล้วนะคะ
ใช่แล้ว
แล้วก็มีพ่อคอยแนะนำอยู่เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆมาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย
ใช่แล้ว
นี่น้องโก๊ะเอาอันนี้มาวางไว้ตัวนี้ครับ ต้องยึดน็อต เอาน็อตใส่ครับ โอเค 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 นี่ ต่อไปใส่ล้อ ใส่รูล่าง โอเค เสียบ
โอเค
นี่เพื่อนๆได้แล้ว นี่
อืม
ชืบ โอเค
เย้
เย้ ประกอบเสร็จแล้วเพื่
เสร็จแล้ว
อนๆนี่เดี๋ยวเรื่องเดินสายไฟนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราให้พ่อทำให้นะคะ
ใช่แล้ว
เพราะว่ามันต้องใช้บัตรกีนะน้องโก๊ะกับพี่แอมทำไม่ได้
ใช่
นี่เพื่อนๆของพี่แอมก็จะเป็นทรงฟอร์มูล่าวันนะคะนี่เป็นแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ
ใช่แล้ว ใช
แต่ว่าของพี่แอมนะมีชิ้นส่วนที่มันหักมา1ชิ้นนะคะ
่ ใช
นี่มันหักมานะคะเพื่อนๆแต่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวให้พ่อซ่อมให้นะคะเพื่อนๆ
่ ใช่แล้ว
โอเคเพื่อนๆมาประกอบกันเลยค่ะของพี่แอมเนี่ยรู้สึกว่าจะง่ายกว่าของน้องโกมากเลยนะคะ
ใช่ ใช่
มาประกอบกันเลย เอารูไว้ด้านล่างนะคะน้องโก
โอเคครับ
นี่ ได้บ่
ก็มองไม่เห็นเมื่อกี้พี่แขนพี่แอมบัง
นี่แล้วก็ ใส่รูไว้ด้านล่างนะ
โอเคครับ
แล้วก็อันนี้เสียบ จึ๊บ
ชืบ
แล้วก็ล็อก ไหนมือออก
ชึบ
กาวสองหน้า
ชึบแล้วก็ชึบ ก็ดึงกาวออก ชึบ
โอเค
ต่อไปก็ประกอบล้อระวังโดนล้อนะพี่แอม
ทำไมล่ะครับ
เดี๋ยวจะอายเขา
อ๋อคนละล้อครับน้องโกะ
อ๋อ
ไป ประกอบ
ประกอบล้อ เหมือนรถซิ่งอะ รถ
ฟอร์มูล่าวัน
มาล่า
อ่ะน้องโกะ ถอดออกแล้วแยกคัน ชึบ ของพี่แอมเสร็จแล้วนะเพื่อนๆนี่ ได้หรือยัง ได้แล้วก็มาเสียบเลย
ตีด ตีด
<laughs>
ตีดตีด ไป รถอีแตน
ต่อไปก็เป็นใบพัดนะเพื่อนๆ
เฮ้ยล้อเลี้ยวได้ด้วย
โอ้โห นี่นะโกะใบพัดเหมือนอะไรนะกูว่า
ใบพัดเหมือนพัดลมอ่ะ
เหมือนใบพัดพัดลมเลย
ใช่ แต่หลังของ
นี่เสร็จแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวไปให้พ่อบัดกีให้เหมือนเดิมนะคะ
ใช่
A few moments later.
แท้แด นี่เพื่อนๆเราประกอบเสร็จทั้งสองคันแล้วนะคะ
ใช่แล้ว
นี่คันนี้ของพี่แอมนะคะ
ใช่
นี่ระบบเปิดเป็นอย่างนี้จึ๊บ นี่เปิดแล้ว
นี่ระบบเปิดของน้องโก๊ะจะอยู่ด้านใต้นะเพื่อนๆนี่เดี๋ยวเราน้องโก๊ะลองโอ้โห โคตรเย็นเลย
โคตรเย็นเลยโอ้โหทำไมของน้องโก๊ะแรงจัง เหมือนพารามอเตอร์เลยอ่ะเพื่อนๆ
ใช่
ป้าเดี๋ยวเราไปเล่นด้านนอกกันเลย นี่เพื่อนๆเพื่อนๆลองทายดูนะระหว่างรถของพี่แอมกับรถของน้องโก๊ะคันไหนจะเร็วแรงกว่ากัน
ก็ต้องเป็นรถของน้องโก๊ะอยู่แล้ว
โอ้ทำไมล่ะครับน้องโก๊ะ
ก็ดูนี้สิฟังเสียงฟังเสียง นี่เสียงยังกัดจะบินได้เลยโอ้แต่เย็นฮะ
เย็นโอ้โหจะสู้ของพี่แอมได้หรือเปล่านี่ของพี่แอมใบพัดใหญ่กว่าแถมมี3ใบด้วย
ของน้องโก๊ะมี2ใบพัดน้องโก๊ะว่าน้องโก๊ะต้องชนะ
นี่แถมพี่แอมคันใหญ่กว่าด้วยนะ
น้องโก๊ะคันจิ๋วน้องโก๊ะต้องเฟลแน่นอน
เอางี้ไหมล่ะน้องโก๊ะถ้าใครแพ้ต้องขี่หลังคนนั้นกลับบ้าน
ขึ้นกูบ
ใช่แล้ว ใช่ไหม
ก็มาสิ
ถ้าไม่ใช่ถ้าใครแพ้คนชนะต้องขี่หลังคนแพ้
อ๋อ
มาเดี๋ยวมาแข่งกันเลย
กูบขึ้นกูบ พี่แอมอย่าว่าแต่เอาชนะรถน้องโก๊ะเลยรถพี่แอมอ่ะไม่รู้ว่าจะวิ่งได้ไหมแต่ยังไม่ได้ลองอีกด้วย
โอ้โหน้องโก๊ะทำไมปากดีจังเนี่ยเดี๋ยวก็รู้ว่าไผเป็นไผ
โอเค
ไปเปิดก่อนให้นับ1 2 3แล้วค่อยไปนะ
โอเคครับ โอ้โหโคตรเย็นนะโคตรเย็น
1 2 3 ไป
1 2 3
อ้าว โอ้ย
ไปต่อไป
เฮ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป
ไปต่อไปต่อ
ไปไปเลี้ยวไปไหนเลี้ยวไปไหนไปไป
ไปไหนไปไหนไป
ไปไหนเนี่ยดูของพี่แอมสิเพื่อนๆเป็นรถอีแต๊กนะมั้งเนี่ยช้าช้าขนาดเนี้ย ไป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 
ไป
จ้า โอ้ดูของพี่แอม เข้าเส้นชัยช้ามาก สรุปว่ารถของน้องโก๊ะชนะนะคะเพื่อนๆ
ใช่แล้ว
โอ้โหรถของน้องโก๊ะอย่างแรงเลยเนาะ
ใช่
อ่ะโอเคตามสัญญาให้คนชนะขึ้นหลังคนแพ้
ใช
อ่ะ
่
พ่อถือให้หน่อย อ่ะกระโดด ไป อ่ะ อะไร
เอาใหม่ก้มก้ม
อ่ะ กลมๆแล้ว ไปไปไปเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้น้องโก๊ะกับพี่แอมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ เป็นกำลังใจให้น้องโก๊ะกับพี่แอมด้วยนะแล้วมาเล่นกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย